อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อาหรับพาเพลินค่ะ พวกเราสองคนเป็นตัวแทนจากโรงเรียน alfatihah ดิฉัน นางสาวซันมาหมาเล็บค่ะ
ส่วนดิฉัน นางสาวฟาติมาประธานค่ะ
พวกเราสองคนนะคะจะมานำเสนอคำศัพท์หรือประโยคต่างๆ ที่เป็นภาษาอาหรับนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวัน มันจะมาในรูปแบบไหนรอติดตามกันนะคะ
ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยอยู่กันที่หน้าของโรงเรียน alfatihah นะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูกันซิว่าการใช้คำศัพท์หรือประโยคต่างๆ ในร้านอาหารเนี่ยจะใช้กันยังไง ซึ่งร้านที่พวกเราจะพาทุกๆคนไปในวันนี้นะคะ เป็นร้านที่เด็ดและดังมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือนักเรียนก็ต้องไปร้านนี้ค่ะ
เพราะมันอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวค่ะ
นั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยค่ะ
ตามพวกเรามาเลยค่ะ
سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله.
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านค้าแล้วนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูบรรยากาศร้านกันเลย
سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله. When I see the sunrise, I know it's a brand new day. I'm giving thanks to Allah for showing me the way. And I am feeling alright, 'cause He is by my side. I know that everything will be okay. So let me hear you say, Allah, you're the most high. I'm thanking you for giving me life. Allah, I know what to do, 'cause in this life I'm
เป็นยังไงบ้างคะ กับบรรยากาศของร้านค้าแล้วก็โรงอาหารของพวกเรามันสะอาดแล้วก็น่ามานั่งรับประทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
งั้นฟาตี้เราไปดูไปคุยกับพ่อค้ากันเลยดีกว่าไหม
โอเค ไปกันเลย
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยาตา
ยาตาริ
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا.
ไกฟาฮาลุก ไกฟาฮาลุกแปลว่า สบายดีไหม
ถ้าจะถามว่าสุขภาพเป็นอย่างไร ไกฟะเซียคะ
ส่วนถ้าอยากจะรู้ว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างให้พูดว่า ไกฟันเยา
الحمد لله وأنتما.
أنا مبسوطة.
อาน่าไอดอน
أنا แปลว่าฉัน
มักซูเตาะแปลว่าสบายดี ใช้สำหรับผู้หญิง
ส่วนคำว่า มับซูตใช้สำหรับผู้ชายค่ะ
วันนี้จะรับอะไรกันดีครับ
ฟ้า ถ้าเราจะถามว่าฉันจะซื้อน้ำส้มเนี่ย ภาษาอาหรับพูดว่าอะไรหรอ
อ๋อ ต้องพูดว่า أشتري عصير برتقال أشتري แปลว่าฉันจะซื้อ عصير แปลว่าน้ำผลไม้ برتقال แปลว่าส้ม ดังนั้น أشتري عصير برتقال จึงแปลว่าฉันจะซื้อน้ำส้ม
عصير برتقال.
شكرا.
สันมาสันมา ถ้าจะถามว่าเท่าไหร่เนี่ย ต้องพูดว่าอะไรหรอ
بكم هذا؟
20 บาท แล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีน้ำจะมาแนะนำมากมายเลยนะครับ น้ำแตงโม แล้วก็สตรอเบอรี่ ถ้ายังไม่พอใจอีกนมเปรี้ยว น้ำองุ่น และของพีคที่สุดของทางร้านก็คือ น้ำผึ้งผสมมะนาวครับผมคุณลูกค้าครับแล้วน้ำพวกนี้เนี่ยจะพูดเป็นภาษาอาหรับเนี่ยจะพูดว่าประมาณไหนครับ
อ๋อ น้ำแตงโมนะคะ ภาษาอาหรับพูดว่าعصير بطيخ عصير เนี่ยแปลว่าน้ำผลไม้ بطيخ แปลว่าน้ำแตงแปลว่าแตงโม عصير بطيخ ก็แปลว่าน้ำแตงโมค่ะ
ส่วนนี้นะคะเป็นน้ำสตรอเบอรี่ عصير แปลว่าน้ำผลไม้ สตรอเบอรี่ภาษาอาหรับว่า فراولة عصير فراولة แปลว่า น้ำสตรอเบอรี่
ส่วนอันนี้นะคะ لبن برتقال لبن เนี่ยแปลว่านมเปรี้ยว برتقال แปลว่าส้ม لبن برتقال จึงแปลว่านมเปรี้ยวรสส้มค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะ น้ำองุ่น عصير แปลว่าน้ำผลไม้องุ่น عنب นะคะ عصير عنب แปลว่าน้ำองุ่นค่ะ ส่วนคำนี้นะคะทีเด็ดของร้านเลยค่ะ عسل والليمون عسل แปลว่าน้ำผึ้งแล้วก็ไลมูนนะคะแปลว่ามะนาวน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
เออแล้วถ้ากาแฟล่ะครับ
อ๋อ กาแฟเนี่ยต้องพูดว่ากอวะค่ะ กอวะตุนแปลว่ากาแฟนะคะ
ชุกรอนจาซีลัน
อัฟวัน
عفوا แปลว่า ไม่เป็นไรค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการคุยกับพ่อค้านะคะ
เราคุยจนพ่อค้าปิดร้านหนีเราไปเลยนะคะ
เอ้าปฏิรู้ไหมคำศัพท์ร้านอาหารกับโรงอาหารเนี่ยภาษาอาหรับพูดว่าอะไร
อ๋อรู้สิถ้าร้านอาหารเนี่ยต้องพูดว่ามาตออามแต่ถ้าร้านค้าเนี่ยต้องพูดว่าดุการ
งั้นเราไป
เอาละค่ะแล้วเราจะพาทุกๆคนเนี่ยไปคุยกับน้องๆที่กำลังนั่งกินข้าวหรือกินขนมกันอยู่นะคะเราจะไปสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับเขาแล้วเราก็จะ
ใช่
เสนอคำศัพท์หรือประโยคที่เป็นภาษาอาหรับให้ทุกคนได้รู้กันตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะแล้วก็มาสัมภาษณ์น้องๆกันเลยดีกว่านะคะ ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ชื่ออินอามครับ
ชื่อล็อกอาร์ครับ
อ๋อ
อ๋อ
สองคนนี้กินข้าวกันมาหรือยังคะ
กินแล้วครับ
บางแล้วอาจกินข้าวยังคะ
ยังไม่ได้ทานเลยครับ
ทำไมยังไม่ทานคะบางร้านก็อ่านที่กี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่มีตังค์ครับ
เอาละค่ะถ้าจะถามว่ากินข้าวเมื่อเช้าเนี่ยกินข้าวมาหรือยังเนี่ยภาษาเราต้องพูดว่าฮั่นตนาวันตั้นสุตูดนะคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นตอนเที่ยงนะคะท่านแต่นาวันตั้นวดะค่ะส่วนตอนเย็นนะคะท่านแต่นาวันตั้นอาชาค่ะ
อืม
แล้วอินอามคะกินข้าวกับอะไรคะเมื่อเช้า
กะเพราไก่ครับ
อ๋อถ้าถามว่ากินข้าวกับอะไรภาษาอาหรับว่าบีมาอากันตาค่ะ
อืมกะเพราไก่อร่อยไหมน้องอินอาม
อร่อย
อ่าโอเคโอเค
อ๋อและอร่อยภาษาอาหรับน้องอินอามรู้ไหม
น้องพูดว่ายังไง
อร่อยภาษาอาหรับพูดว่าลาซีซุนแปลว่าอร่อยค่ะ
อ่ะ
งั้นเราไปถามฝั่งนู้นไหม
โอเคโอเคงั้นเราก็รอนะจ๊ะ งั้นเรามาสัมภาษณ์ตัวนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่ออัฟฟานครับ ธนาครับ
สังวาครับ
อ๋อ
สามคนนี้เมื่อเช้ากินข้าวกันมาหรือยัง
กินแล้วครับ
ผมไม่ได้กินข้าวครับผมกินขนมหวาน
ผมกินขนมปังครับ
อ่าแล้วคนนี้กินข้าวกับอะไรเนี่ย
กินข้าวกับปลาทอด
อ๋อปลาทอดนะคะภาษาอาหรับพูดว่าสมัครมักลี่ค่ะ
แล้วส่วนขนมหวานนะคะท่านว้านนะคะแล้วก็อีกคนนึงกินอะไรคะ
ขนมปังครับ
อ๋อขนมปังปาตี้ขนมปังว่าอะไรแล้วอ่ะ
อ๋อขนมปังภาษาอาหรับพูดว่าคุบซุนค่ะ แล้วเป็นไงอร่อยไหมเมื่อเช้า
อร่อยครับ
โอเค
งั้น
งั้นไม่กวนแล้วพี่ไปแล้ว นะ ได้เลยครับ
เดี๋ยวจากกันร้อยจ้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอต้อนรับสู่ช่วงคำศัพท์พาเพลินครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาแนะนำคำศัพท์นะครับ จากคลิปข้างต้นที่เพื่อนๆผมได้พูดกันไว้แล้วนะครับคำแรกนะครับไกฟะฮาลูกาไกฟะฮาลูกาเนี่ยมันแปลว่า ท่านสบายดีไหม หรือท่านเป็นอย่างไรบ้าง ให้เราตอบว่าأنا بخير นะครับ أنا بخير เนี่ย มันใช้กับคนที่เราไม่ค่อยรู้จัก คนที่เราไม่สนิทด้วย หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือในคลิปข้างต้นเนี่ยเขาใช้คำว่าأنا مبسوط أنا مبسوط มันแปลว่าฉันเนี่ยมีความสุขดี หรือ ฉันเนี่ย happy ฉันก็สบายดี อันนี้ใช้กับคนที่สนิทนะครับ ใช้กับคนที่สนิทใช้กับเพื่อนได้นะครับ ประโยคต่อมานะครับ هل تناولت الفطور ท่านรับประทานอาหารเช้าหรือยัง ซึ่งประโยคเนี่ยเป็นประโยคสุภาพนะครับ ให้เราใช้กับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนที่เราไม่รู้จักด้วย ซึ่งมันจะทำให้เราดูดี แต่หากว่าเราพูดกับเพื่อนๆด้วยกัน คนสนิทด้วยกัน หรือว่าคนที่เป็นรุ่นน้องด้วยกันเนี่ย ให้เราใช้คำว่าهل أكلت الفطور ท่านกินข้าวหรือยัง กินข้าวเช้าหรือยังนะครับ แต่หากว่าเราจะถามว่าท่าน รับประทานอาหารกลางวันหรือยัง หรือรับประทานอาหารค่ำหรือยัง ให้เราแค่เพิ่มคำว่าอัลกอดะ กับคำว่าอัลอาชาไปนะครับ เริ่ม
ต่อมานะคะเป็นประโยคของคำว่าไกฟาเซียฮะที่แปลว่าสุขภาพของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งคำคำนี้ใช้ได้กับทุกคนเลยทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนๆคำนี้ครอบคลุมได้ทั้งหมดเลย และอีกคำหนึ่ง คือคำว่าไกฟันโยม แปลว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างก็คือถามถึงความรู้สึกของคุณที่ได้ไปเจอมาว่าเกี่ยวกับอะไรบ้างในวันนี้ที่คุณไปเจอมาก็คือคำว่าไกฟันโยมนะคะ
ต่อมาคือคำว่าعصيرนะครับแปลว่าน้ำผลไม้ ถ้าเราเอาคำว่าعصيرไปบวกกับผลไม้นั้นๆก็ จะแปลเป็นน้ำผลไม้ <laughs> ก็คือ เช่นعصيرบวกعنبก็เป็น น้ำองุ่น แล้วก็عصير برتقالก็คือน้ำส้ม
โอเคนะครับคำต่อไปนั้นก็คือคำว่า سمك مقلي سمك นั้นแปลว่าปลา مقلي นั้นคือทอด รวมกันเป็น ปลาทอดนะครับผม ต่อไปคือคำว่า خبز خبز นั้นแปลว่าขนมปัง ถ้าหิวแล้วก็
คำศัพท์คำต่อมานะคะก็คือأهلا وسهلاค่ะ أهلا وسهلاเนี่ยแปลว่ายินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็คำต่อไปก็คือคำว่าعفواนะคะ عفواเนี่ยแปลว่า ไม่เป็นไรหรือบางประโยคเนี่ยแปลว่าขอโทษค่ะคำศัพท์คำต่อมาก็คือคำว่าأشتريที่แปลว่าฉันจะซื้อ ซึ่งมาจากคำว่าاشترى يشتريแปลว่าซื้อ ตัวอย่างเช่นأشتري تفاحاฉันจะซื้อแอปเปิล ซึ่งมีอีกคำหนึ่งคำว่า อะตีนีแปลว่านำมาให้ฉันหน่อย มาจากคำว่าอะตอยอตี
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปของพวกเราได้ความรู้กันไปบ้างไหมเอ่ยก็หวังว่าทุกๆคนนะคะจะได้ความรู้จากคลิปของพวกเราเนี่ยไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดนะคะก็ขอมาอัพทุกคนไว้ณที่นี้นะคะแล้วทุกคนเนี่ยก็สามารถติชม เข้ามาได้เลยแล้วพวกเราเนี่ยก็จะนำคำติชมนี้เนี่ยมาปรับใช้กับคลิปต่อๆไปของพวกเรายังไงก็ฝากคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์รอซิกินอีซาผู้อำนวยการของโรงเรียน alfatihah นะคะแล้วก็อาจารย์บูบีนมักลอเล ผู้ที่ปรึกษาค่ะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วัลฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ยาตายึ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อะห์ลันวะซะห์ลัน
ไกฟะฮาลุ ไกฟะฮาลุแปลว่าสบายดีไหม
ถ้าเราจะถามว่าไกฟะเซียคะ เดี๋ยวนึก ส่วนจะถามคำว่าเดี๋ยว ถ้าจะถามว่าสุขภาพเป็นอย่างไรไกฟะเซียคะ
ส่วนถ้าอยากจะรู้ว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างให้พูดว่าไกฟันเยา
อัลฮัมดุลิลละห์วะอันตุมา
อานา
อานามัสบูตอ
มับซูตอ
มับซูตอพูดผิดอ่ะ
สาม เริ่ม
อัลฮัมดุลิลละห์วะอันตุมา
อานามัส
อานามัสซูตอ
ซูตอ
มึงไม่พูดได้เดี๋ยวพูดเอง
สาม
อัลฮัมดุลิลละห์วะอันตุมา
อานา
อานามับซูตอ
ต้อนรับสู่ช่วง
เริ่ม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำศัพท์ภาพ
แบบไม่ดีมาก
อะไรเนี่ย
3 4 5เริ่ม
ส่วนมาต่อมา
6 7 8 9 10เริ่ม
ประโยคต่อมานะครับก็คือคำว่าตาจิรุนนะครับถ้าใช้เป็นเพศชายก็เป็นตาจิรุนถ้าใช้กับเพศหญิงก็ตาจิรอนะครับแต่ถ้า คำว่าพ่อค้าเนี่ยใช้ได้ครับ
6 7 8 9เริ่ม
ต่อมาก็คำว่า ลืมอ่ะ
6 7 8 9 10เริ่ม
ต่อมาก็คือคำว่าอาซีรนะครับแปลว่า น้ำผลไม้แต่ถ้าจะให้เอา
เหมือนหุ่นยนต์เลยอ่ะ ประโยคต่อมานะคะ ก็คือคำว่า كيف الصحة แปลว่า วันนี้นะคะ ลืม
5 6 7 8 9เริ่ม
ต่อมานะคะ เป็นประโยคว่า อย่าเพิ่งมึงมันไม่ได้
4 5 6
คำศัพท์คำต่อมาก็คือคำว่า อัสตารีที่แปลว่าฉันซื้อ
سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله. سبحان الله.